ลองหลับตาเบาๆ ฟังเสียงลมหายใจเข้าออก เหมือนฟังสายน้ำในใจตนเอง คุณสังเกตไหมว่า ในอกมีคลื่นหนึ่งหมุนวนเงียบๆ ยิ่งผลักยิ่งเหนื่อย ยิ่งดันยิ่งจม นั่นเองที่ครูบาอาจารย์เรียกว่า วังวนกรรม คือวงจรความคิด เจตนา การกระทำที่เราเผลอผูกใจไว้แน่นทุกวัน พระพุทธองค์ตรัสชัด เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ กรรมเริ่มต้นที่เจตนา และเจตนาเริ่มจากความคิดผุดแรก ถ้าเราหลงเชื่อทันที มันจะงอกเป็นความตั้งใจผลักให้ปากพูด มือทำ แล้วผลของการกระทำนั้นก็ย้อนมาผูกใจให้หมุนซ้ำ หลวงปู่ท่านจึงสอนสั้นๆว่า รู้แล้ววาง ฟังง่าย แต่หัวใจอยู่ที่รู้ให้ตรง รู้ว่าอารมณ์กำลังก่อตัว รู้ว่าใจเริ่มปั้นเรื่อง แล้ววางอย่างอ่อนโยน ไม่ผลัก ไม่กอด อุปาทานขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นเพียงของชั่วคราว เกิดแล้วดับ ไม่ใช่เรา เราของเรา แต่พอใจสำคัญมั่นหมายทุกสิ่งก็กลายเป็นโซ่ตรวนทันที ดอกบัวงามบนสระวัดป่า ยามรุ่งสางมันเบ่งบาน พอสายก็โรยไปตามเหตุ ถ้าใจอยากให้บานนิ่งนิรันดร์ เมื่อโรยก็ชอกช้ำ ฉันใดใจที่ยึดสิ่งดีของฉัน ก็เจ็บฉันนั้น ปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยปละละเลย แต่คือทำเต็มที่โดยไม่แบก ทำงานด้วยความเพียร แต่ไม่ผูกคอกับผลลัพธ์ รักด้วยเมตตา แต่ไม่บังคับให้เป็นอย่างใจ ครอบครัว หน้าที่ ชีวิตประจำวันยังทำครบถ้วน เพียงเปลี่ยนจากทำด้วยใจหนัก เป็นทำด้วยใจเบา นี่คือทางสายกลางที่ครูบาอาจารย์ไทยย้ำเสมอ เครื่องมือเดินออกจากวังวนมีสามชิ้น คือ สติ สมาธิ ปัญญา สติคือไฟฉายส่องทันความคิดตั้งแต่เกิด ยังไม่ทันขยายเป็นเจตนา เราจึงปิดประตูกรรมใหม่ได้ตรงจุด สมาธิคือเสาเข็มทำให้ใจตั้งมั่น ไม่ไหลไปเป็นเนื้อเดียวกับอารมณ์ เหมือนเรานั่งในศาลาวัด ดูก้อนเมฆลอยผ่านท้องฟ้า ใจเป็นฟ้า เมฆคืออารมณ์ มาแล้วไป ปัญญาคือดวงตาเห็นสามลักษณะ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา พอเห็นจริง ใจยอมวางเอง ไม่ใช่กดข่ม ไม่ใช่หลอกตัวเอง ฝึกอย่างไรให้เป็นรูปธรรม
หนึ่ง อานาปานสติ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ วางใจไว้ที่ปลายจมูก พอมีความคิดให้ยิ้มบางๆ แล้วรับรู้เบาๆว่า คิดหนอ รู้แล้วกลับมาหาลม สอง รู้ทันร่างกาย เวทนามา ปวด ตึง ร้อน เย็น รู้ตามจริงว่าเป็นอาการของกาย ไม่ใช่ เรา สาม รู้ทันอารมณ์ โกรธมา รู้ว่ามีความโกรธกำลังเกิด ไม่ใช่ เราคือความโกรธ รู้แล้วไม่ต่อยอด อารมณ์จะดับตามเหตุของมัน ลองใช้ในเหตุการณ์จริง ถูกตำหนิ ใจร้อนพาว ให้หยุดหายใจลึกๆ หนึ่งถึงสอง รอบ ตั้งสติที่เท้า สัมผัสพื้น แล้วค่อยตอบด้วยถ้อยคำสั้น ชัด เมตตา คุณกำลังทำงานต่อ แต่ไม่แบกงานไว้ในอก ความสัมพันธ์ก็เช่นกัน รักโดยไม่ยึด หมายถึงดูแล เอื้อเฟื้อ ซื่อสัตย์ แต่ปล่อยพื้นที่ให้กัน ไม่บังคับ โลกภายนอกอาจยังเหมือนเดิม แต่โลกภายในเบาขึ้นทันที เปรียบเทียบง่ายๆ มือที่กำถ่านไฟร้อน เจ็บเพราะกำแน่น มิใช่เพราะถ่านมิอยู่ การวางคือการเลิกกำ ไม่ใช่การทำลายถ่าน เรื่อง คน งาน ก็ทำนองเดียวกัน อยู่กับเขาได้ ทำกับมันได้ โดยไม่ต้องกอบกุมไว้ในใจ สุดท้าย โปรดจำว่า อิสรภาพไม่ได้อยู่ไกลกว่าหนึ่งลมหายใจ ทุกครั้งที่คุณรู้ทันและวางลงแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือการชิมนิพพานังปรมังสุขังในชีวิตประจำวัน คืนนี้ก่อนนอน ลองภาวนาเบาๆในใจว่า รู้ วาง เบา แล้วปล่อยให้ใจพักบนหมอนแห่งสติ ต้นตอของวังวนนี้อยู่ที่อุปาทาน การถือมั่นสำคัญผิดว่าเป็นเราและของเรา ขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่ง เกิดแล้วดับ แต่เมื่อใจไปยึดไว้ ความเปลี่ยนแปลงธรรมดาก็กลายเป็นบาดแผลทันที ดอกบัวเช้าบานเย็นโรย ถ้าใจอยากให้บานนิ่งนิรันดร์ เมื่อโรยก็ชอกช้ำฉันใด ชีวิตที่ยึดภาพเก่าๆ หรือหวังภาพอนาคตให้เป็นไปตามใจ ก็เหนื่อยฉันนั้น เราจึงทุกข์ไม่ใช่เพราะโลกกระทบเราแรงเกินไป แต่เพราะเรากอดโลกนั้นแรง ปล่อยวางไม่ได้หมายถึง ทอดทิ้ง หรือทำเฉยต่อหน้าที่ หากคือการทำทุกสิ่งอย่างเต็มสติ แต่ไม่แบกผลไว้ในอก ทำงานด้วยความเพียรอย่างผู้กล้า แต่ไม่ผูกคอไว้กับคำชมคำติ รักด้วยเมตตา แต่ไม่บีบคั้นให้เป็นดังใจ เลี้ยงดูครอบครัวด้วยความรับผิดชอบ แต่ไม่ให้ความคาดหวัง เผาใจจนร้อนรุ่ม นี่คือทางสายกลางแบบบ้านๆที่หลวงปู่วัดป่ามักย้ำ ทำด้วยใจเบา งานไม่เบา แต่ใจเบาจึงไปไกลกว่าเดิม จะวางได้อย่างไรในเมื่อความคิดผุดเร็วกว่าเงา คำตอบอยู่ตรงนี้เอง รู้ให้ทันก่อนจะสาย ความคิดแรกที่โผล่มาในใจ เปรียบเหมือนแขกที่เคาะประตูบ้าน สติคือคนเฝ้าประตู ถ้าเราตื่นอยู่ แขกจะได้รับการตรวจดูอย่างอ่อนโยน ว่าเป็นมิตรหรือโจร เมื่อเห็นชัดว่าเป็นเพียงความคิดหนึ่ง ไม่ใช่ ตัวเรา มันก็หมดอำนาจเหนือเราเอง ความเงียบของใจไม่ได้เกิดจากการไล่
สมาธิทำให้สติทำงานง่ายขึ้น ใจที่ตั้งมั่นเหมือนเปลวเทียนในห้องไร้ลม ทำให้เราเห็นอารมณ์มาไปตามเหตุ ไม่กลายเป็นอารมณ์นั้น ชั่ววูบที่โกรธ เรารู้ว่าความโกรธกำลังเกิด ไม่ใช่ฉันคือความโกรธ ชั่ววูบที่กลัว เรารู้ว่าความกลัวกำลังมา ไม่ใช่ฉันคือคนขี้กลัว เพียงเห็นตามจริง อารมณ์ก็ลดแรงลงเอง ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องกดข่ม เหลือเพียงคลื่นเล็กๆซัดเข้าหาดทรายแล้วถอยกลับสู่ทะเล ท้ายที่สุด ปัญญาคือดวงตาที่ทำให้วางได้ถาวร เมื่อเห็นสามลักษณะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ใจจะเลิกเล่นเกมยื้อแย่งกับสิ่งที่เปลี่ยนอยู่เสมอ เราเริ่มเข้าใจว่า ความสุขที่อาศัยการยึดติด เป็นสุขที่ต้องคอยระแวงสูญเสีย แต่ความสุขจากการวางคือความสงบที่ไม่อิงเงื่อนไข ยิ่งวาง ยิ่งเบา เคยสังเกตไหมว่า ความทุกข์ในใจเรามักไม่ได้เกิดจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่มักมาจากการยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้แน่นเกินไป เราอาจยึดอดีตจนใจหนัก ยึดอนาคตจนใจว้าวุ่น หรือแม้แต่ยึดสิ่งดีที่เรามีจนกลัววันหนึ่งมันจะเปลี่ยนแปลง พระพุทธองค์ทรงตรัสชัดเจนว่า อุปาทานะ เป็นตัวการสร้างความทุกข์ คำว่ายึด เปรียบเหมือนเชือกที่ผูกใจเราไว้กับสิ่งทั้งหลาย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้าย ใจก็ถูกดึง ไม่สามารถเบาได้จริง ยึดอดีต ใจจมอยู่กับความเสียใจ ยึดอนาคต ใจจมอยู่กับความกังวล ยึดความสำเร็จ ใจก็กลัวความพ่ายแพ้ ยึดความรัก ใจก็หวาดหวั่นการสูญเสีย
ลองนึกถึงดอกไม้ที่เบ่งบานงดงาม เราอาจอยากให้มันอยู่เช่นนั้นตลอดไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป ดอกไม้ย่อมโรยรา ความงามที่เคยให้สุขก็กลับกลายเป็นทุกข์ทันที เพราะใจไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกัน ความสำเร็จในงาน ความสัมพันธ์ที่เรารัก หรือแม้แต่ความดีงามที่เราทำ หากเรายึดว่าต้องอยู่ตลอดไป เมื่อถึงวันที่เปลี่ยนแปลง ใจก็เจ็บไม่ต่างจากการถือถ่านไฟร้อน พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน การที่ยึดมั่นในสิ่งร้าย เหมือนคนที่ถือถ่านไฟร้อน ยิ่งกำแน่น ความร้อนยิ่งเผา ยึดความผิดพลาดในอดีต ใจก็เหมือนแผลที่ไม่ยอมสมาน ยึดคำพูดร้ายๆที่เคยได้รับ ใจก็ถูกเผาซ้ำซากแม้เรื่องนั้นจบไปแล้ว และน่าแปลกที่แม้ความยึดในสิ่งดี ก็สร้างความเจ็บปวดไม่ต่างกัน เรารักใครสักคนแล้วเผลอยึดว่าเขาต้องอยู่กับเราเสมอ เมื่อถึงวันหนึ่งเขาจากไป ความเจ็บปวดท่วมท้นจนแทบจะใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้ จากการที่เราทำเอง เผลอยื้อแย่งไว้เอง
เหตุนี้เองที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เราเห็นว่า การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งทุกสิ่ง แต่คือการไม่กำแล่นจนเกินไป การรู้ว่ามี แต่ไม่ยึดว่าต้องมีตลอดไป การรู้ว่าสิ่งนั้นดี แต่ไม่หลงว่าต้องคงอยู่เช่นนี้เสมอ เมื่อเห็นชัดตามความจริง ใจจะค่อยๆวางเอง ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะความจริงปรากฏชัดต่อจิตใจ จากสติและสมาธิแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือ ปัญญา เพราะปัญญาไม่เพียงหยุดไม่ให้ใจหลงตามความคิด แต่ยังเห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้งว่า สัพเพธัมมาอนัตตา สรรพสิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย พอใจหรือไม่พอใจ ล้วนไม่ควรยึด เมื่อเห็นด้วยปัญญา ใจจะวางเองโดยไม่ต้องฝืน ปัญญาเปรียบเหมือนดวงตาที่มองเห็นชัดว่า ก้อนหินร้อนที่เรากำอยู่นั้นกำลังทำให้มือพองเลือดไหล เมื่อเห็นจริงด้วยตนเอง ใจจะวางหินนั้นลงทันที โดยไม่ต้องมีใครบังคับ การปล่อยวางเช่นนี้ต่างจากการกดข่ม เพราะมันเกิดจากความเข้าใจแท้จริง เมื่อปัญญาเกิด ใจก็วางได้ถาวร ไม่กลับไปยึดอีก นี่เองคือเหตุที่พระพุทธองค์ตรัสว่า สติเป็นหนทางเดียวสู่ความบริสุทธิ์ของจิต เพราะสติคือผู้เฝ้าประตูไม่ให้กรรมใหม่เกิด สมาธิคือเสาหลักที่ทำให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว และปัญญาคือดวงตาที่มองเห็นความจริงตามธรรมชาติ สามสิ่งนี้จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ไขประตูพาใจออกจากวังวนกรรม
เมื่อใจรู้ทันด้วยสติ ตั้งมั่นด้วยสมาธิ และเห็นตามจริงด้วยปัญญา วงจรแห่งการปรุงแต่งก็ถูกตัด ไม่สร้างกรรมใหม่ กรรมเก่าก็ค่อยๆคคลายลง ใจจึงค่อยๆเป็นอิสระอย่างแท้จริง ความสงบที่ได้เช่นนี้ ไม่ใช่ความสงบชั่วคราว แต่คือความสงบที่ตั้งมั่น มั่นคง และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด ดังนั้น หนทางพ้นทุกข์มิใช่การวิ่งหาสิ่งใหม่ภายนอก แต่คือการกลับมาเจริญสติ สมาธิ และปัญญาในใจตนเอง เพราะกุญแจแห่งเสรีภาพไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่อยู่ในใจของเรานี่เอง เมื่อเรารู้จักใช้กุญแจทั้งสามนี้ วงจรแห่งกรรมก็ถูกเปิดออก ใจจึงเบาและกว้างใหญ่ เหมือนนกที่ได้รับการปลดปล่อยสู่ท้องฟ้าไร้ขอบเขต ในทุกย่างก้าวของชีวิต มนุษย์เรามักถูกถ่วงด้วยสองสิ่งที่ไม่อาจจับต้องได้ นั่นคือ อดีต และอนาคต อดีต คือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่อาจย้อนกลับมาแก้ไขได้ ส่วนอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจะเกิดอะไร แต่ใจเรากลับแบกทั้งสองสิ่งไว้แน่นหนาเหมือนเป้หนักที่ทำให้ทุกการเดินเหน็ดเหนื่อย พระพุทธองค์ตรัสว่า การยึดอดีตคือการกักขังใจไว้กับภาพเงา เรามักยึดความผิดพลาด ความเสียใจ หรือแม้กระทั่งความสุขที่เคยมี แล้ววนคิดซ้ำเรากับมันยังอยู่ตรงหน้า ทั้งที่แท้จริงแล้ว เหตุการณ์นั้นดับไปนานแล้ว การยึดอดีตเปรียบเหมือนคนที่นั่งริมแม่น้ำ มองน้ำไหลผ่านแล้วร้องไห้ขอให้น้ำไหลย้อนกลับมา แต่ไม่ว่าร้องไห้เพียงใด น้ำก็ไม่มีวันย้อนคืน ในอีกด้านหนึ่ง การยึดอนาคตทำให้ใจเต็มไปด้วยความกังวลและความอยาก กังวลว่าจะล้มเหลว กลัวจะสูญเสีย หรือหวังให้อะไรสมบูรณ์แบบเกินไป ความคิดเหล่านี้เปรียบเหมือนเงาที่เราวาดขึ้นล่วงหน้า แม้มันยังไม่เกิด แต่ใจเรากลับทุกข์ล่วงหน้าไปแล้ว เหมือนคนเดินบนสะพานแต่มัวกลัวว่าจะตก ทั้งที่ยังไม่ได้ก้าวพลาดเลย
เมื่อใจแบกทั้งอดีตและอนาคตจึงไม่เคยสัมผัสความสงบที่แท้จริงของปัจจุบัน เราอาจเปรียบได้กับนักเดินทางที่ใส่กระเป๋าหนักทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ยิ่งเดินยิ่งเหนื่อย แต่หากเลือกวางสิ่งที่ไม่จำเป็น การเดินย่อมเบาและมั่นคงขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น ใจที่รู้จักวางอดีตและอนาคตย่อมคืนสู่อิสระ พระพุทธองค์ทรงสอนอานาปานสติ เพียงแค่รู้ว่าหายใจเข้า ก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้า รู้ว่าหายใจออก ก็รู้ว่ากำลังหายใจออก แค่นี้ใจเราก็กลับมาอยู่ตรงนี้ ไม่ถูกลากไปด้วยอดีต ไม่ถูกผลักไปข้างหน้าด้วยอนาคต การฝึกเช่นนี้ทำให้เห็นชัดว่า ความคิดใด ๆ เกี่ยวกับอดีตหรืออนาคต เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึด หลายคนมักเข้าใจผิดว่า การปล่อยวางหมายถึงการทิ้งความรับผิดชอบ แต่แท้จริงแล้ว การวางอดีตและอนาคต ไม่ได้แปลว่าเราละเลยชีวิต ตรงกันข้าม มันคือการทำวันนี้ให้ดีที่สุดอย่างมีสติ แล้ววางผลลัพธ์ไว้ ไม่แบกเกินจำเป็น เพราะอนาคตย่อมเป็นผลของเหตุในปัจจุบัน เมื่อเราปลูกเมล็ดถูกต้อง ผลย่อมเกิดตามธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องกังวลเกินไป ลองจินตนาการว่า เราเดินทางไกล หากเรายังหอบข้าวของที่พังแล้ว หรือสิ่งที่หมดประโยชน์ นั่นคือการแบกอดีต และถ้าเรายังหอบสิ่งที่ยังไม่จำเป็น หรืออาจไม่ได้ใช้จริง นั่นคือการแบกอนาคต การเดินทางแบบนี้ไม่มีทางไปถึงไหน แต่ถ้าเราถือเพียงสิ่งจำเป็น เราจะเดินได้ไกลและมั่นคง ใจก็เช่นเดียวกัน เมื่อเลือกวางใจย่อมเบา พระพุทธองค์ทรงเปรียบว่าขันธ์ห้าเป็นภาระ บุคคลคือผู้แบกภาระนั้น เมื่อบุคคลวางภาระลง ย่อมพ้นทุกข์ ฉันใด การวางอดีตและอนาคตก็ฉันนั้น มันคือการปลดภาระที่ไม่จำเป็นออกจากใจ ไม่ใช่การละทิ้งทุกสิ่ง แต่คือการไม่กำสิ่งใดแน่น จนกลายเป็นเชื้อไฟเผาใจ ดังนั้น ผู้ที่เรียนรู้การวางอดีตและอนาคตลง ไม่ว่าชีวิตจะเผชิญเหตุการณ์ใด ใจย่อมไม่หวั่นไหว อดีตไม่อาจเผาใจอีก อนาคตก็ไม่อาจพันธนาการ ความจริงมีเพียงปัจจุบันเท่านั้น และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ใจย่อมสงบ โล่ง เบา และอิสระอย่างแท้จริง
เมื่อเราเดินทางผ่านบทเรียนแห่งธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นการเห็นวังวนกรรม รู้รากเหง้าของความยึดมั่น ฝึกสติ สมาธิและปัญญา หรือเรียนรู้การวางอดีตและอนาคต เราจะพบว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ธรรมะพาเราไปสู่ คือความอิสระของใจ อิสระที่ไม่ผูกพัน ไม่ถูกดึง ไม่ถูกพันธนาการใดๆอีกต่อไป ใจที่ยึดมั่นเหมือนนกติดกรง ต่อให้ท้องฟ้าเบื้องบนกว้างใหญ่เพียงใด ก็ไม่อาจโบยบินได้ แต่ใจที่รู้จักวางเหมือนกรงเปิดออก นกสามารถบินไปบนท้องฟ้าไร้ขอบเขตได้อย่างเสรี ความอิสระนี้ไม่ใช่ของขวัญที่ใครมอบให้ แต่คือสิ่งที่ใจเราพบได้เองเมื่อรู้จักวาง
พระพุทธองค์ตรัสว่า นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานคือสุขอย่างยิ่ง สุขเช่นนี้ไม่ขึ้นกับสิ่งใดภายนอก ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก ไม่เสื่อมไปตามกาลเวลา เพราะมันเกิดจากการดับเหตุแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง เหตุแห่งทุกข์คือ ตัณหา คือความอยาก และอุปาทาน คือความยึดมั่น เมื่อสิ่งเหล่านี้ดับไป ใจก็เข้าสู่ความสงบที่ไม่มีอะไรทำลายได้ เรามักเข้าใจผิดว่า ความสุขมาจากการได้สิ่งที่อยากได้ เช่น บ้านใหม่ รถใหม่ ความรักที่หวานชื่น หรือชื่อเสียงที่คนยกย่อง แต่สุขเช่นนี้คือสุขที่อาศัยการยึด เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงหรือสูญสลาย สุขก็หายไปทันที ความสุขภายนอกจึงเปราะบางไม่ยั่งยืน แต่สุขที่เกิดจากการปล่อยวางเป็นสุขที่ไม่ต้องพึ่งเงื่อนไขใดๆ ไม่ต้องกลัวว่าสักวันจะสูญ ใจที่วางแล้วจะพบว่า ความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ทั้งหลาย ก็เหมือนเมฆที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ท้องฟ้าไม่เคยถูกเมฆทำลาย เช่นเดียวกัน ใจก็ไม่ถูกผูกด้วยสิ่งใดอีกต่อไป ใจกว้างใหญ่ โปร่ง เบา และสงบในทุกขณะ เราจะรู้สึกเหมือนยกภูเขา การเข้าถึงสุขแท้ไม่ได้หมายความว่า เราต้องละทิ้งโลกหรือทอดทิ้งหน้าที่ ตรงกันข้าม มันคือการทำหน้าที่ด้วยใจที่ไม่แบกเกินไป รักโดยไม่ยึด ทำงานโดยไม่ผูกพันกับผลลัพธ์ ดูแลครอบครัวโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเกินจำเป็น ทุกสิ่งยังคงทำ แต่ใจไม่ถูกเผา นี่คือความต่างระหว่างการทิ้งกับการวาง ผู้ที่ปล่อยวางได้จริง ไม่ใช่คนที่หนีโลก แต่คือคนที่อยู่กับโลกอย่างมีปัญญา มองเห็นทุกสิ่งตามความจริง ไม่หวั่นไหวต่อสุข ไม่จมดิ่งไปกับทุกข์ สุขก็เพียงสุข ทุกข์ก็เพียงทุกข์ ไม่มีสิ่งใดผูกใจอีกต่อไป ใจจึงเป็นอิสระอย่างแท้จริง เมื่อถึงจุดนี้ เราจะเห็นชัดว่า ความสุขสูงสุดของชีวิต ไม่ใช่การได้ทุกสิ่งที่อยากได้ แต่คือการไม่ต้องแบกสิ่งใดเลย และนี่คือประตูที่พระพุทธองค์เปิดไว้ให้เราทุกคน นิพพานจึงไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม แต่คือความสงบที่เราสัมผัสได้ทุกครั้งที่ใจปล่อยวาง ทุกครั้งที่เราวางได้แม้เพียงเล็กน้อย ใจก็ได้ลิ้มรสอิสระ แม้เพียงชั่วครู่ก็เป็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ และหากฝึกวางต่อเนื่อง ใจก็จะค่อยๆคคลายพันธนาการทั้งหมด จนในที่สุดเข้าถึงความสุขถาวรที่ไม่หวั่นไหว นั่นคือสุขแห่งนิพพาน กันนั้น หัวใจแห่งการเดินบนเส้นทางธรรม ไม่ใช่การสะสมสิ่งภายนอกจนมากมายมหาศาล แต่คือการเรียนรู้ที่จะวางทุกสิ่งที่ยึดไว้ คืนใจสู่ธรรมชาติที่เป็นอิสระมาโดยตลอด เมื่อใจวาง สู้ตรวมทั้งปวงก็คลายลง และเราจะได้รู้จักรสชาติของ สุขแท้ที่ไม่หวั่นไหว ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า นิพพานัง ปารมังสุขขัง สุขอันสูงสุดคือการดับเหตุแห่งทุกข์ สุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใด ไม่เสื่อมไปตามกาลเวลา นี่คือรางวัลของใจที่รู้จักวาง ขอให้ทุกท่านที่ได้อ่าน และพิจารณาธรรมในที่นี้ เก็บธรรมะเป็นเพื่อนร่วมทางในทุกวันของชีวิต ทุกครั้งที่ใจหนัก ลองถามตนเองว่า เรากำลังยึดอะไรอยู่ แล้วค่อยๆวางมันลง แม้เพียงเล็กน้อย ใจก็จะได้ลิ้มรสแห่งอิสระ และหากฝึกบ่อยๆ ใจก็จะค่อยๆคคลายพันธนาการทั้งหมด จนในที่สุดได้สัมผัสความสงบที่ไม่หวั่นไหว เส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของใครคนหนึ่ง แต่คือการเดินทางของใจเราทุกคน และทุกก้าวเล็กๆที่เรากล้าวาง คือก้าวที่พาเราใกล้ความสุขสูงสุดมากขึ้นเสมอ ขอให้ทุกท่านพบความเบา ความสงบ และความอิสระภายในที่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดตลอดไป